ข้าวเหนียว อ้ำๆเด้อ กินข้าวเหนียวลูกอีสาน แซ่บบ่
Ja.
แซ่บดีว่าตัว ว่าดูแซ่บดี
Ja.
อย่าอย่าให้เข้าใจ อืมมักคักข้าวเหนียว ไปอยู่กับนั่นยายบัวได้เลยนี่ กินข้าวเหนียวนี่ ปั้นเท่าใดคำใหญ่ๆก็กินหมด เพื่อนใส่รู้ปั้นข้าวเหนียวอ่ะ เพื่อน มักคัก เพื่อน อาปากดู เพื่อนยัดเข้าไป ไปแล้ว เอาบ่ไปเดี๋ยว กินล่อโอ้ยขนาดข้าวเหนียวกินข้าวในดอก อืมเพื่อนเด้ผู้ใด
ใช่
แซ่บดี หวงคักข้าวเหนียวก้อนนี่ หยัง เอาเด้อดอกแถวกินแล้วไป พูดน่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยกินได้หมดมือหมดวันกล่องหนึงนี่วนกินได้ข้าวเหนียว พูดน่ะ จะแม่นมากคัก กินแซ่บกินนัวแต่ข้าวเหนียวอ่ะ บ่มีกับก็กินได้เลยนี่ เออ เอิ้นให้ผู้ใด เอิ้นไผมากิน เอิ้นยัดเข้าไป ความสุขบักซีม่อน แซ่บบ่
จ้ะ
เอิ้นแซ่บอืม
จ้ะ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 
บ่กินกับแต่กินแต่ข้าวบ่ อะ หมดไป เอา เอาใส่ กินอีกแม่กับแขนมึง เอิ้น อาปากดู พุ่นน่ะยัดเข้าไป เออ เลี้ยงง่ายง่ายดอกอ่า คนมันมักข้าวเหนียว เอิ้น อะปุ ปั้นใหญ่ๆจังได๋ก็กินหมด ลองแย่งข้าวเหนียวเปียงห้องไห้เอามากินเถอะแย่งแย่งมันก่อนนะขอซะเด้อ เด้อ เด้อ
อะ
ขอซะเด้อข้าวเหนียวนี่
มาตัดจน
เด้อไปไปไปหนีหนีขอกินซะ
นี่นี่
หนีหนีหนีขอกินซะปั้นนี่
ตาปะปะ
เอาบ่ให้อีกโอ้ยเนาะ
ตา เตเต
ขอกินแน่ก็บ่ได้หวงคัก
อืม
เบิ่ง ญาติก็บ่ได้เลยเว้ย หวงคักหวงแน่ข้าวเหนียว เอามานี่
อีว่า
ให้ผู้ใดกินเขาบ่กินดอก
จะป้าป้า
ขอซะก่อนนี่
เอีย เอีย
พอหรือยัง
เอียนี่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 
ขอไป
อาบี
พอแล้วก็หนี ไปไปหนีหนี สำเร็จละดูดูก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน ดุยดุย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ โอเคดุย หืมยิ้มสวยเออยิ้มหล่อ บ้าแล้ว สำเร็จ